สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ทางสำนักจุฬาราชมนตรีได้มีการออกประกาศ นายอาซิต พิทักษ์กุมพล จุฬาราชมนตรีคนที่ สิบแปด ของประเทศไทย ถึงแก่อนิจกรรมที่โรงพยาบาลจุฬา ได้มีการเคลื่อนศพไปจัดพิธีละหมาดยานาซะ ละหมาดขอพรในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ณ มัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลามีประธานองคมนตรีนะคะ ก็ได้อัญเชิญดินฝังศพพระราชทาน ขณะที่บรรดาญาติพี่น้องและชาวมุสลิมต่างทยอยมาร่วมไว้อาลัยค่ะ โดยสำนักจุฬาราชมนตรีได้มีการออกประกาศการถึงแก่อนิจกรรมของจุฬาราชมนตรี เปิดเผยเมื่อช่วงสายของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สำนักจุฬาราชมนตรีออกประกาศสำนักจุฬาราชมนตรี เรื่องการถึงแก่อนิจกรรมของจุฬาราชมนตรี แท้จริงเราเป็นศิษย์ของอัลเลาะห์และเราต้องกลับสู่พระองค์ ตามที่นายอาซิตพิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรี เข้ารับการรักษาอาการป่วย เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย สำนักจุฬาราชมนตรี ขอประกาศให้ทราบทั่วกัน นอกจากนี้ยังได้มีการจัดพิธีละหมาดยานาซะหรือละหมาดขอพร ขึ้นในวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ณ มัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลา เลขที่ สามห้าสอง ถนนลพบุรีราเมศวร ตำบลคลองแห อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาต่อมานายชัยพลสุขเอี่ยม อธิบดีกรมการศาสนา เปิดเผยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรี อัญเชิญดินฝังศพพระราชทานแก่นายอาซิตพิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรี และเป็นผู้แทนพระองค์ เป็นประธานในพิธีละหมาดขอพร และฝังศพ ณ มัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลา ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา มีนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้แทน นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะผู้แทนฝ่ายรัฐบาล พร้อมด้วยนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมร่วมพิธีในการนี้นะคะก็ได้มีคำไว้อาลัยต่อการถึงแก่อนิจกรรมของนายอาซิตพิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรี พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ค่ะ ในนามรัฐบาลและชาวไทยทุกคน ขอแสดงความเสียใจในการถึงแก่อนิจกรรมของนายอาซิด พิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรีคนที่ สิบแปด ของประเทศไทย ตลอดระยะเวลาที่ท่านดำรงตำแหน่งจุฬาราชมนตรี ได้สร้างคุณูปการด้านศาสนาอิสลามไว้บนแผ่นดินไทยนานับประการ ท่านส่งเสริมการสร้างความสมานฉันท์เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมพหุวัฒนธรรม ผ่านโครงการต่างๆ เช่น จัดตั้งสถาบันวาสดียะห์ เพื่อส่งเสริมการปฏิบัติตามหลักศาสนิกชนของศาสนาอิสลามแห่งสายกลาง ส่งเสริมการสร้างความเข้าใจระหว่างผู้นับถือศาสนาอย่างเป็นรูปธรรม จัดตั้งสภาเครือข่ายด้านมนุษยธรรม เพื่อให้ความช่วยเหลือต่อเพื่อนมนุษย์ โดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติ ศาสนา ส่งเสริมชมรมผู้นำศาสนาอิสลามรุ่นใหม่ เพื่อให้เข้าใจหลักคำสอนทางศาสนา สังคม วัฒนธรรม และการอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความเชื่อหลากหลาย ตลอดจนโครงการอื่นๆอีกมากมาย ที่ฝากไว้ให้ชาวไทยมุสลิมรุ่นต่อไปได้สานต่อโดยล้วนเป็นประโยชน์แก่การดำเนินงานตามนโยบายด้านศาสนาและสันติสุขแห่งสังคมไทย รวมถึงแนวทางการดำรงชีวิตของท่านจะเป็นแบบอย่างแก่พี่น้องชาวไทยมุสลิมตลอดไป ในวาระที่ท่านได้กลับสู่ความเมตตาของพระผู้เป็นเจ้า ขอให้องค์อัลเลาะห์ทรงตอบรับความดีงามที่ท่านได้ประกอบไว้ขณะที่ดำรงชีวิตอยู่ และขอได้โปรดรับดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของท่านให้พำนักอยู่ในสวงสวรรค์ด้วยเถิด ลงนามนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีค่ะและเรื่องราวต่อมานะคะ ก็เป็นในส่วนที่ได้มีการเตรียมค่ะ จัดกิจกรรม Colorful Bangkok Winter Festival นะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวช่วงปลายปีให้คึกคัก และยังเป็นการส่งเสริมความเชื่อมั่นในส่วนของการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยค่ะ โดยทางด้านนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี ณ ทำเนียบรัฐบาลนะคะ โดยนางสาวสุดาวรรณ หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมด้วยนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นางสาวถาปณีเกียรติไพบูลย์ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และนางชฎาทิพย์ จูตระกูล กรรมการยุทธศาสตร์ ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ เข้าพบนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรม Colorful Bangkok Winter Festival โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้มีการเตรียมจัดกิจกรรมความสุข ห้า กิจกรรมสำคัญ ได้แก่กิจกรรมสีสันแห่งสายน้ำ มหกรรมลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมวิจิตรเจ้าพระยา สองพันยี่สิบสาม กิจกรรม Amazing Thailand Passport Privilege กิจกรรม Amazing Thailand Marathon Bangkok สอง พันยี่สิบสาม และ Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่ เพื่อเป็นการกระตุ้นบรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงปลายปีให้คึกคัก พร้อมส่งเสริมความเชื่อมั่นในการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่กรุงเทพมหานครในโอกาสนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้ชื่นชมทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะสำหรับการเตรียมจัดกิจกรรม Colorful Bangkok Winter Festival เป็นการดำเนินการที่ดีที่จะช่วยส่งเสริมให้เกิดความเชื่อมั่น และกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยว พร้อมทั้งเป็นการมอบความสุขให้กับประชาชนนะคะรวมทั้งนายกรัฐมนตรีก็ได้ขอบคุณความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐและเอกชนในการเตรียมกิจกรรม Colorful Bangkok Winter Festival ด้วยสำหรับกิจกรรม Color Bangkok Winter Festival นี้นะคะ เป็นการมุ่งนำเสนออัตลักษณ์ความเป็นไทย ผ่านเทศกาลลอยกระทง ศิลปะแสงสีดนตรี กิจกรรมเคาน์ดาวน์ทั่วเกาะรัตนโกสินทร์ จากคลองผดุงกรุงเกษมสู่ริมเจ้าพระยา นับเป็นก้าวสำคัญของการส่งเสริม และเพิ่มมูลค่าแก่ต้นทุนทางวัฒนธรรม ซอฟต์พาวเวอร์ ได้อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น ซึ่งนอกจาก ห้า กิจกรรมสำคัญแล้วนะคะ ทางกรุงเทพมหานครเองเนี่ย ก็ยังประสานความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชนเข้าเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้โครงการร่วมจัดกิจกรรมในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ เพื่อเป็นการเสริมแรงกระตุ้นการท่องเที่ยวช่วงปลายปีอย่างเต็มที่ และจะเป็นต้นแบบการพัฒนาศักยภาพของกิจกรรม เริ่มจากเมืองหลวงก่อน แล้วก็จะยกระดับไปสู่ทั่วประเทศและสากลต่อไปค่ะ นั่นก็คือในส่วนของการจัดกิจกรรมเนี่ย Colorful Bangkok Winter Festival ที่จะมีขึ้นในช่วงปลายปีนี้ค่ะ และเรื่องราวสุดท้ายในวันนี้เนี่ยคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันในส่วนที่คณะรัฐมนตรีค่ะ เห็นชอบนะคะ ให้เลื่อนวันหยุดชดเชย สิ้นปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากวันอังคารที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยทางด้านนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้เลื่อนวันหยุดชดเชยสิ้นปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากวันอังคารที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ได้มีการเห็นชอบสำหรับกำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่ง วัน นั่นก็คือในวันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สอง องพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ทราบภาพรวมวันหยุดราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกจำนวน ยี่สิบ วันค่ะ โดยในกรณีที่หน่วยงานใดมีภารกิจในการให้บริการประชาชนหรือมีความจำเป็นหรือราชการสำคัญในวันหยุดดังกล่าวที่ได้กำหนดหรือนัดหมายไว้ก่อนแล้วนะคะซึ่งหากยกเลิกหรือเลื่อนไปจะเกิดความเสียหายหรือกระทบต่อการให้บริการประชาชนให้หัวหน้าหน่วยงานนั้นพิจารณาดำเนินการตามเห็นสมควรโดยมิให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการและกระทบต่อการให้บริการประชาชนค่ะในส่วนของรัฐวิสาหกิจนะคะสถาบันการเงินแล้วก็ภาคเอกชนให้ทางรัฐวิสาหกิจแต่ละแห่งค่ะทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะหรือว่ากระทรวงแรงงานเนี่ยได้มีการพิจารณาความจำเป็นความเหมาะสมของการกำหนดให้วันดังกล่าวข้างต้นเป็นวันหยุดให้สอดคล้องกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วแต่กรณีต่อไป ส่วนการเลื่อนวันหยุดชดเชยสิ้นปีนะคะจากวันอังคารที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้เกิดการกระจายตัวของการเดินทางแล้วก็จะเป็นการบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัดในช่วงเทศกาลปีใหม่และกำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้มีวันหยุดต่อเนื่องในช่วงดังกล่าวนะคะซึ่งก็จะช่วยกระตุ้นให้เกิดการเดินทางและเกิดการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคธุรกิจนะคะแล้วก็การท่องเที่ยวของประเทศอีกทั้งการที่ทางคณะรัฐมนตรีเองเนี่ยมีมติเลื่อนวันหยุดชดเชยแล้วก็กำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษล่วงหน้าก็จะช่วยให้ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจหน่วยงานอื่นของรัฐนะคะรวมทั้งภาคเอกชนสามารถวางแผนการดำเนินงานต่างๆที่เกี่ยวข้องล่วงหน้าได้อย่างเหมาะสมต่อไปค่ะ ก็ทราบกันแล้วนะคะว่าในสิ้นปีนี้เนี่ยจะได้หยุดกันกี่วันค่ะเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการวางแผนการเดินทางล่วงหน้านะคะสำหรับคนที่ต้องการจะกลับภูมิลำเนาแล้วก็ในส่วนของหน่วยงานต่างๆเองเนี่ยก็คงจะต้องมีการเตรียมความพร้อมเนี่ยในส่วนของการวางแผนงานต่างๆในสิ้นปีนี้รวมไปถึงปีหน้าด้วยนะคะส่วนจะมีเรื่องราวเปลี่ยนแปลงยังไงนั้นนะคะทางรายการก็จะได้ติดตามนำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันอีกในครั้งต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองทัพไทย เปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ตั้งแต่บัดนี้ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิด หรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน